เห็นว่าบอสโจตั้งชื่อน้อง YouTube มีน้อง YouTube ใช่ไหมยายแหลมกับยายนุ้ยก็คือตอนนี้คือ พร้อมที่จะไป
ไปปั๊มลูกไปปั๊มลูก
ใช่เขาเรียกว่าไปปฏิสัมพันธ์ไปอะไรนะ
1 2 3
เดี๋ยวครับ เขาแหลกเลยดิ
พี่ซื้อตั๋วไปด้วยกันเลยค่ะ
อยู่ไหน
โอ้ย
เมื่อกี้พี่ลืมกดอ่ะ นี่ น้องแอมข่าวด่วนครับนางเอกเราจะไปเจแปนแล้วนะครับ
ไปด้วยกันเลยค่ะ
หนุ่ม ใช่ เอาผู้บ่าวญี่ปุ่นมาฝาก
โอ้
เดินทางปลอดภัยค่ะ
มาแล้วครับลูกสาวมาแล้วพี่น้อง
ซิมการ์ดมีใคร เปลี่ยนมาหรือยังหรือว่าเปิดสัญญาณวิ่งไปไหมครับ ที่นู่นเขาไม่มีซิมการ์ดเปลี่ยน ไปแล้วพี่ ไป
เดี๋ยวขอบคุณพี่นะครับที่ตามกระแสเข้ามานะครับ ข่าวด่วนครับ ว้าวพี่โชคเนาะ
มาส่งที่
โอ้พี่โชคชัยพี่โชคชัย
ไปครับ
โอ้โหเอาผู้บ่าวญี่ปุ่นมาฝาก
เข้าโครงการแน่
เสียเอ
สวัสดีครับผมครับผม นี่แหละครับมาส่งบอร์ดกับอีหลาเฮานะครับผม
เจอกันเจอกัน
ครับผม เจอกันวันที่ 21 ครับบอส
นี่เจอกันที่21
ครับไปแน่นอน
เห็นงานมันนี่มือเศร้าเนี่ยมือนี่เห็นงานมัน
เฮ็ดครับ
ช่วงอีหลาเราไปเห็นงาน
แม่นครับผม ส่งอีหลาแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อ
สุดยอดสุดยอด เอ
ครับ
แรงรักพระอภัยมณีอันนี้แห้งหักพาพี่มาในปล่อยช่วง 18.0 6 โมงเย็น
ครับแล้วเขาก็จะไปทำทายาทหาผู้สืบของตาม น้องโซเชียล
โอ้รอบนี้ตั้งใจมากเดี๋ยวว่าคือจะไปให้ติดเลยนะ
คือแบบติดมาเลยต้องมาต้อง มาให้ได้
นี่ครับผู้ใดเห็นพ่อท็อปใช่ครับคือพ่อท็อปหมวกขาวครับผม
เรามีน้องยูทูบ
เจอสี
เจอกันนะครับแฟนๆญี่ปุ่นนะครับวัน
นิกกี้ได้สด ช่องไงเนี่ย
บัว
อ่า อื้อหือ
วันที่6
พี่นิกกี้เพิ่นเดี๋ยวพี่นิกกี้เพิ่นก็สิลงเป็นคลิปเด้อครับผม น้องออพี่ออแมนครับ น้องออพี่ออครับ พี่ออจะไปดูแลน้องออ เด็กหญิงผู้หมอนอิงนะ
วันนี้น้องแพนไม่มาค่ะ
ก็ไม่อยากเห็นสักครั้งพลังเงียบท่านไม่ยอมเปิดตัว แมนครับ ผมเห็นแต่ ใน โซเชียลที่เพิ่นไปให้กำลังใจหลาย ๆ บ้านครับผมนี่นะผมเพิ่งเห็นตัวแท้ของเพิ่น ตัวจริงของเพิ่นนะครับผม ผมเคยบอกสิขอสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นบอกว่าพ่อบ่อยากออกโซเชียล พ่อเพิ่งหายป่วยนะครับ
เจอกันนะครับแฟนๆญี่ปุ่นนะครับ
เป็นอ๋อเพิ่นทายแล้วครับผม อ๋อพอดีพี่หมอน อิงกับเพิ่นยาก กะพ่อเพิ่นบ่สำบายเนาะครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะ ชัดเจนค่ะพลังเงียบไหนว่าอาจส่งลูกสาวไม่ได้ มาด้วยครับผม เดินทางปลอดภัย
มาขอลูกกัน
อือฮึ
พี่ถ้าลูกเราก็ไม่ได้ลูกง่ายๆเด้อ ยังไงอ่ะ จู่ๆจะมาขอลูกกันไม่ได้นะ
ไปแลก
เขาทำเราเขาขับมาเรียกนางฟ้านางสวรรค์ ตอนนี้เป็นนางยักษ์แล้ว เป็นนางยักษ์แล้ว
มาอีหล่าไปพี่น้องอย่าให้เด้อ พ่อท็อปไม่ใช่พ่อ FC พลังเงียบนะครับ อุ๋งอิ๋ง ขอจับมือหน่อยนะ
ยังไม่ถึงญี่ปุ่นเลยหิมะเต็มหัวแล้วเนี่ย
นี่ครับผม
ก็เจ้าว่าญี่ปุ่นฮ้อนก็เจ้าว่าญี่ปุ่นหนาวไหมผมเกือบหนาวนี่
มาเร็ว
เป็นเจ้าของนี่
ด้วยเร็ว มาบอสมา
พี่นิกกี้เพิ่นบอกว่าไปพุ่นไล่สดให้เบิ่งได้เด้อ
โอ้ยอะไรได้ไม่ต้องห่วงครับ มัน hotspot แพงมาก
<laughs>
ค่า hotspot แพงมากครับ ไม่ต้องห่วงจะลงเป็นคลิปให้ เยอะที่สุด
ให้หายคิดฮอดติ
ครับแต่มีเวลาที่ลงให้พี่น้องเบิ่งเลย
นี่ครับผม อ่ะ1,331ท่านนะครับผม
ครับ เป็นกำลังใจกันครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ ฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับกลุ่มปิดสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ 149 บาทนะครับผม คนหลายๆจังสี่ขายตั๋วกันดีกว่า
โอ้ พี่น้องอะไร
แม่นแหละครับผม
เขาพูดอะไรนะบอสโจบอกว่าเมืองอะไรนะ อะไรนะ ชื่อเมืองอะไรไม่รู้
พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องผมได้ด้วยครับ เสี่ย เอ JO1 Official ครับผม